ตัวนี้ก็เป็นน้องหมูชุดตัวใหญ่นะครับ เขาก็จะกินกันฝั่งนี้ แล้วก็ น้องหมูชุดเล็ก น้องหมูชุดเล็กเราก็จะให้กินฝั่งนี้ครับผมนี่ ก็เป็นล็อกของเขา เขาก็จะได้ เข้ามากินเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้องหมูฝั่งโน้นก็น้องหมูพ่อพันธุ์ของเราตัวอ้วน เจ้าอ้วนของเรา เจ้าอ้วนดูร้าย นะครับ ก็ลอดเข้าไปแบบนี้เลย นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็ลมพัดเย็นดีครับผมลมแรงวันนี้ ก็เอาบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ครับผมบรรยากาศการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ อ่าถ้ามีปัญหาเรื่องหมู เราจะ นำลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนใจในการเลี้ยงหมูนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็เป็นแนวทางในการเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้เราได้ถาดอาหารมาเพิ่มสองถาดครับสีแดง ก็ เพื่อที่จะน้องหมูแต่ละตัวเขาก็จะได้ไม่แย่งกันเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะกินอาหารด้วยกันทั่วถึงนี่เขากินเป็นคู่เป็นคู่ใครคู่มันนะครับตอนนี้ก็เป็นลูกของเขา นี่ สุดนี้ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ของเรา ตอนนี้กำลังจะคลอดลูกเนาะพี่น้องท้องเริ่ม ท้องเริ่มยานลงแล้วท้องเริ่มต่ำลงแล้วนี่พี่น้อง ตอนนี้ ก็ใกล้แล้วครับก็รอลุ้นกันครับว่า น้องหมูเขาของเราจะออกวันไหนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศการเลี้ยงหมูป่านะครับเลี้ยงหมูป่าพันธุ์ผสมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นตัวเมีย ท้องอ้วนเลย เดี๋ยวก็คลอดแล้ว อันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับน้องหมูคลอดเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะคลอดลูกตามธรรมชาตินะครับผมนี่ก็เอาฟางมาให้เขาไว้นอนเนาะพี่น้องนี่เป็นพื้นที่โรงนอนของเขา ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งอยู่ครับช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวอยู่ ก็ ถ้าเกิดเข้าหน้าฝนเราก็ต้องทำ อ่าบ้านให้น้องหมูใหม่ตรงโซนนี้ครับต่อออกมาอีก ก็โซนนั้นก็จะเป็นเล้าของน้องหมูตัวเล็กไว้นอน แล้วก็โซนใหญ่นี่เราก็จะทำ อ่าที่นอนให้น้องหมูเพิ่ม แล้วก็เรามีที่นอนปุ๊บเราก็ต้องมีที่พื้นที่ให้เขาได้เดินเล่นน้องหมูนี่จะชอบเล่นน้ำดุดดินเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องมี พื้นที่ให้เขา ไม่ต้อง ตามพื้นที่นะครับเรามีพื้นที่น้อยเราก็เลี้ยงน้อย เอาแค่เราไหวเลี้ยงไหวเนาะพี่น้องเนาะก็ ก็ตอนนี้ทีแรกโครงการนี้ก็เป็นโคกหนองนานั่นแหละ ว่าข้างบนก็จะทำนาข้าวแต่ว่า ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนแผนเนาะพี่น้องเปลี่ยนแผนเกษตรกรต้องเปลี่ยนแผนปรับหมุนเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะในการทำเกษตรในการเลี้ยงสัตว์เกษตรเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะพี่น้อง ก็ปรับเปลี่ยน การเลี้ยงแล้วก็การดูแล ให้ให้การดูแลจัดการง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มอิ่มแล้วนี่นี่ตัวนี้ยังกินไม่หมดเลยนี่ฝั่งนี้ ไปดูน้องหมูตัวเล็กกันว่าเขากินหมดหรือยังนี่เขาออกมาแล้วนี่พี่น้อง ออกมาเล่นใบไผ่แล้ว <laughs> ออกมาเล่นใบไผ่ก็ อีกหนึ่งก็คือร่มเงาต้นไม้นะครับพี่น้องอย่าขาดน้องหมูนี่เขาชอบอตอนกลางวันนะพี่น้องเขาก็จะออกมา ออกมาเข้าร่มนะพี่น้องเราก็จะมีร่มไผ่ ก็ต้นไผ่ให้เขา ต้นไผ่แล้วก็ต้นยางนาเนาะพี่น้องต้นหนึ่ง ต้นนั้นต้นอยู่หัวมุมนี่แหละ นี่นี่ก็เป็นต้นต้นยางนาเอาไว้ ทำเป็นร่มให้น้องหมูมาเล่น มานอนเล่นนะครับตอนช่วงกลางวันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันน้องหมูว่าน้องหมูช่วงกลางวันเขาทำอะไรกันบ้างเนาะหลังจากที่เขากินอาหารเสร็จอืมกินอาหารเสร็จแล้วเขาไปไหนกันบ้างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวคอย อี พี หน้าครับผมเดี๋ยวก็จะพามาติดตาม ชีวิตน้องหมูการอยู่แบบเลี้ยงหมูแบบปล่อยเนาะครับดียังไงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็ดูแลจัดการง่ายครับมูลของเขา ก็แห้งสะอาดไม่เหม็นเนาะพี่น้องเนาะการเลี้ยงแบบปล่อย แล้วก็ดูแลจัดการง่าย ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เฮา อี พี นี้เฮาเสียเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพอกันใหม่กับบรรยากาศการเลี้ยงหมูป่าแบบปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในสวนท้ายฟาร์มครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้าเฮามาพอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม